กราบสวัสดีแฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับเฮียบอยซอย กับมัสคอตตัวใหม่นะ เปลี่ยนบ้างนะ เห็นคนใช้นี่เยอะดี นะ เกมใหม่นะครับกับ เกมซูชินะ ก็เพิ่งเข้ามา สักพักหนึ่งนะ เรายังไม่เคยลองเล่นดู ก็ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฮียบอยนะ วันนี้เดี๋ยวเราเอาทุนมาร้อยนิดๆนะ เหลือมาจาก เกมอื่นนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าจะแตกเท่าไหร่สำหรับการเล่นครั้งแรก แล้วก็ที่สำคัญเลยคือถ้าแตกเนี่ยเดี๋ยวนี้เฮียแจกเครดิตฟรีอีกนะสำหรับเว็บที่เฮียเล่นอยู่นะ ปัจจุบันนี้นะครับผมเว็บนี้นี่เล่นมานานละดีถอนไวโอนไวนะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย นะสำหรับเกมซูชินะครับ ก็ต่ำสุดห้าบาท นะต่ำสุดห้าบาทแล้วก็ ไม่มีซื้อ free spin นะไม่มีซื้อ free spin ไปครับเอ้ยตัวลึกลับเข้ามา ตัวลึกลับนี่คือแบบ มันจะ อ๋อถ้าเปลี่ยนเป็นอะไรปุ๊บมันก็จะได้แล้วก็ได้คูณไปเรื่อยๆทุกครั้งที่มีตัวลึกลับ อ๋อนี่คูณสี่แม่งไม่เข้าเลยเหี้ยเกลือหนักเลย ทุนร้อยสิบห้าบาทนะ มาทุนร้อยทุนน้อยก็ bet น้อยนะครับ มาดูกันว่าจะเกลือหรือว่าไม่เกลือนะอุ้ย scatter เข้านะนี่แม่งแตกมา มันเรียงยังไงของมันก็ไม่รู้นะการแตกเนี่ย แตกมาสองบาท มี scatter แหลมมานิดนึงไปลองดู อืมมีปลาหมึกมีซูชิมีอะไรเยอะแยะเลยนะอ่ะโลแตกบาทนึง <laughs> แม่งรวยแน่แน่รวยแน่แน่ไปเฮ้ย เฮ้ยโห ไวจัดนะเข้า free spin เฮ้ยตกใจ ทำไมมันไวจังอะ เริ่มเลยดีกว่า หมุนซ้ำ จนไม่มีตัว question mark มา หมุนทุกหมุนคือมีการคูณ คูณเท่าไหร่วะอุ้ยโอ้แตกแล้วเนี่ยคูณทีละสองนะเอาเรื่องเอาเรื่องกระเบื้องแตกเฮ้ยหมดแล้วเหรอ อ๋อนี่ไงมันมีเพิ่มมาเรื่อยๆ ไม่เข้านะเฮ้ยหมดแล้วเหรอ คือตัวลึกลับหมดก็คือจบอ๋อนี่มันมาต่อมาต่อ วายมาไม่มีปัญหา <laughs> ไม่ช่วยอะไรเลย นี่หมุนมามันยังไม่แตกเนี่ยไม่เกลือยาวเลยเนี่ย เฮ้ย แตกให้เฮียหน่อย แตกหน่อยสิเพื่อนหมดแล้ว มาอีกมาอีกเออมาช่วยชีวิตไว้หนึ่งอันช่วยชีวิตไว้หนึ่งอัน คูณยี่สิบแล้วนะตอนนี้คูณยี่สิบนะตัวลึกลับนี่มาเรื่อยๆนะ เออดีเหมือนกันนะเกมนี้นี่แบบว่า free spin หมุนจนกว่าตัวลึกลับจะหมด เออแล้วแม่งคูณทุกหมุน คูณทุกหมุนโอ้ยเนี่ยทำไม คูณยี่สิบแปดเออมันต้องคูณเยอะๆอุ้ยครึ่งกระดานนะ แปดสิบสี่บาทนะคูณสามสิบแล้วตอนนี้ ไปครับคิวครับ คิวครับไปสามสิบครับคูณสามสิบสองแล้วตอนนี้ตัวลึกลับยังไม่หมดนะยังมีมาเรื่อยๆหก เจ เสียดาย เจ แถวสองนะ ไปครับซูชิได้มาอีกโอ้รางวัลก้อนโต วิ่งครับวิ่งครับวิ่ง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 เป็นพี่ตูนครับทะลุหนึ่งร้อยไปแล้วฮะ จัดไปครับยังไงฮะทะลุสองร้อยฮะสองร้อยสี่บาทนะดอกนี้นะ เป็นไงอ่ะเอามาร้อยสิบห้าบาทตอนนี้บวกมาแล้วนะครับบวกมาแล้วนะ เฮียคิดว่านี่จบ free spin รอบนี้เฮียเลิกแล้ว โอ้โหไปครึ่งกระดานเนี่ยดูดิ โอ้แจกนะแจกเครดิตนะสิบคนแล้วก็ใครที่แบบมาเม้นโดนใจนี่เฮียเลือกมาปุ๊บ แจกเลยนะ ทะลุสองร้อยไหม ทะลุสองร้อยทะลุสองร้อยไปแล้วโอ้โหวิ่งเท่าไหร่วิ่งไม่หยุดวิ่ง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 เป็นน้ำครับ วิ่งเป็นน้ำไหลเป็นน้ำ วิ่งในต่างจังหวัดนี่ยังไม่วิ่งขนาดนี้โอ้โหทะลุสามร้อยไปแล้วครับตอนนี้จบที่เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่ครับ จบที่สี่ร้อยสามสิบสองบาทนะ โอ้ยของดีนะซูชินะบางคนเฮียเห็นเล่นเขาบอกว่าแตกยากนะนี่มาเล่นครั้งแรกแม่งเข้า free spin ตั้งแต่หมุนสามสี่ทีแรก คูณสี่สิบไปแล้วนะคูณสี่สิบไปแล้วโอ้ยตัวตัวลึกลับยังมาอย่างต่อเนื่องนะ มามาเคโหไม่มีอะไรมาเชื่อม ไปลูก ยังไงโอ้ยคิวฮะไม่ได้แถวกลางไม่มีคิว โอ้โหเอไม่ได้ คือมันคูณเพิ่มไงดีตรงที่แม่งคูณเพิ่มถ้าแม่งเข้ามาอันนึงเนี่ยก็โอเคนะคูณสูงคูณห้าสิบแล้วตอนนี้ ยังไงครับแม่งไปอยู่แถวหลังนะไม่มีประโยชน์นะ จริงๆต้องอยู่แถวหน้านะเอ้ย นี่ไงล่ะรางวัลก้อนโตคูณห้าสิบสองวิ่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 งเอาวิ่ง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  แม่ ของดีทะลุร้อยไปนะทะลุร้อยไปแล้วครับ วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน ทะลุสองร้อย โอ้โหทุนร้อยสิบห้าบาทก็ปั้นได้นะจังหวะดีนะเฮียเล่นตามสูตรช่วงเวลาเลยนะ เว็บที่เฮียเล่นนะเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากได้เดี๋ยวแปะลิงก์มาให้ด้านล่างถึงไปสองร้อยหกสิบนะฮะ เล่นตามสูตรของเนี่ยอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันก็เป็นแนวทางให้เราได้ลองเข้ามาเล่นนะครับ หมดยัง หมดแล้วเรียบร้อยฮะ จบไปที่เท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเนี่ย กับทุนแค่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะ พอเฮียเลิก นะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ วันนี้ได้แค่ตีหรี่เหมือนเดิมนะ คูณห้าสิบหกสูงสุดนะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฮียด้วย แล้ววันนี้เฮียแจกนะ แจกเลยสำหรับ สิบคนที่เข้ามาเมนต์แล้วโดนใจ นะครับ เฮียแจกเครดิตฟรี ห้าสิบ แล้วก็กับเว็บที่เฮียเล่นอยู่ นะครับ เอ่อ วงล้อ ฟรีรับรางวัลสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีทั้งระบบการ เอ่อ โอนเงิน ฝากเงิน ถอนเงินที่รวดเร็ว เฮียยังไม่เคยเล่นเว็บอื่น เอาอย่างนี้ดีกว่า เล่นแต่เว็บนี้อย่างเดียวนะ ใครที่สนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ทางเว็บเขาแจกเครดิตให้ด้วยสำหรับ สิบ คนนะครับ เดี๋ยวเฮียจะมาประกาศผลหลังจากลงคลิปไปอีก สาม วันนะครับ ใครเม้นโดนใจ ใครเม้นถูกใจ เฮีย แจ้งรายชื่อแล้วก็เข้าไปรับเครดิตฟรีกันได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ย บอกเฮียบอยมาได้เลย แล้วก็ฝากแนะนำเกมใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ ในคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย